สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher กมลรัตน์กันนะคะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนั้น เรามาลับสมองกันก่อนนะคะเด็กๆ ในข้อที่1นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดใช้ดูดฝุ่นคะ และในข้อที่2นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดให้ข้อมูลข่าวสารคะสำหรับคนไหนที่ได้คำตอบแล้ว ให้เด็กๆเก็บคำตอบเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันท้ายคลิปโอเคนะคะสำหรับในคาบเรียนนี้ เราก็จะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เปิดมาในหน้าที่ 14 เลยค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เด็กๆรู้จักอะไรกันบ้างนะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดที่1นะคะก็คืออะไรคะเด็กๆคือเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าประโยชน์ของเครื่องซักผ้าทำอะไรได้บ้างสำหรับประโยชน์ของเครื่องซักผ้านะคะ เอาไว้ใช้ซักเสื้อผ้าได้สะอาดและแห้งอย่างรวดเร็วนะคะ ข้อดีของการใช้เครื่องซักผ้านั้นก็คือ ประหยัดเวลาค่ะ ประหยัดแรงงาน ซักได้รวดเร็วและแห้งเร็วนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี้เด็กๆรู้จักไหมคะใช่แล้วค่ะ เตารีดนะคะ เตารีดใช้ทำอะไรได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ ใช้รีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ แต่ว่าหลังจากเตารีดรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นยังไงคะเด็กๆมันยังร้อนอยู่ เด็กๆเอามือไปจับได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ มันจะเป็นยังไงคะ ถ้าเราเอามือไปจับมันจะทำให้เป็นยังไงมือเราพองนะคะ เพราะว่าเตารีดนั้นร้อนมากๆเลยนะคะ ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะ เด็กๆอย่าไปใกล้นะคะ เครื่องไฟฟ้าชนิดต่อไป เด็กๆรู้จักไหมคะ พัดลมนะคะ พัดลมช่วยอะไรได้บ้างคะ ช่วยให้เราได้เย็นขึ้นนะคะ ประโยชน์ของพัดลมก็คือ ช่วยให้เกิดการถ่ายเท ไล่อากาศร้อนๆ ระบายกลิ่นอับ กรองดักฝุ่นได้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านี้ เด็กๆทราบไหมคะว่าคืออะไร ทีวีนั่นเองค่ะ หรือว่าโทรทัศน์นั่นเองนะคะเด็กๆ มีประโยชน์อย่างไรเด็กๆทราบไหมคะ สำหรับประโยชน์ของโทรทัศน์นะคะก็คือ เราใช้ดูข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ เช่น ข่าวประจำวัน ละคร สารคดี เพลง และบางครั้งนะคะ ช่วยดูแลเด็กๆในบ้านได้บ้างนะคะ แต่ข้อเสียนะคะก็คือเด็กๆจะไปนั่งดูแต่โทรทัศน์นานๆไม่ได้นะคะ สายตาจะเสียนะคะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่อไปค่ะ ก็คือเครื่องปรับอากาศนั่นเองค่ะสำหรับประโยชน์ของเครื่องปรับอากาศนะคะ จะช่วยปรับอากาศ ร้อนให้เป็นอากาศเย็นได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่อไปก็คือ เครื่องดูดฝุ่นนั่นเองค่ะสำหรับประโยชน์ของเครื่องดูดฝุ่นนะคะทำให้การทำความสะอาดนั้นง่าย สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นค่ะ ดูดฝุ่นและสิ่งสกปรกภายในบ้านทุกซอกทุกมุมได้อย่างสะอาดเลยนะคะ สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่อไปก็คืออะไรคะเด็กๆ ตู้เย็นนั่นเองค่ะ ตู้เย็นนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือ ไว้ใช้เก็บอาหารได้นานขึ้น ทั้งอาหารสด ประเภทเนื้อสัตว์ และผักสดต่างๆนะคะ และอาหารสำเร็จรูปที่อาจยังกินไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนเครื่องใช้ไฟฟ้ากันอีกรอบนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากเครื่องซักผ้าเลยค่ะ เตารีด พัดลม ทีวี เครื่องปรับอากาศ เครื่องดูดฝุ่น และตู้เย็นค่ะ เด็กๆคะ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันนะคะ เด็กๆเปิดมาในหน้าที่ 14 เลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ 14 นะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพเครื่องใช้ไฟฟ้า และเขียนตามรอยปะค่ะ ในรูปที่ 1 นะคะ ตู้เย็น รูปที่ 2 โทรทัศน์ รูปที่ 3 พัดลมค่ะ และในโจทย์ด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าในโรงเรียนในโจทย์เขาบอกว่าในโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กๆ แต่เด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆสามารถสำรวจและสังเกตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านของตนเองได้เลยนะคะ และวาดภาพระบายสีในช่องสี่เหลี่ยม แล้วเขียนคำใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ เรามาเฉลยลับสมองกันนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใด ใช้ดูดฝุ่นคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดนะ มีเด็กๆคนไหนทราบไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ เครื่องดูดฝุ่นนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่ 2 ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใด ให้ข้อมูลข่าวสารคะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดนะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ ทีวีนั่นเองค่ะ ทีวีหรือว่าโทรทัศน์ที่เราเรียกกันนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับในคาบเรียนนี้ teacher ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคาบเรียนหน้า บ๊ายบายค่ะ